สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะมาอยู่กับวันอีกแล้วนะคะอยู่ในช่อง Wan Channel นะคะทุกคนโอเคค่ะวันนี้นะคะอยู่กับวัน อี พี สองนะคะนั่นก็คือวันเข้าครัวนะคะทุก อี พี แรกคือวันที่วันทำพวกมะละไปนะคะอย่าลืมไปดูกันนะคะนี่เป็น อี พี สองนะคะวันนี้นะคะวันก็จะมาทำไอติมนะคะกับวิปปิ้งครีมนะคะทุกคนคือแบบมันทำง่ายมากแบบทุกคนสามารถทำได้เลยนะคะจากที่บ้านนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะวันก็จะแบบ พาทุกคนนะคะไปทำกันเลยนะคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะวันก็แบบจะเสกอุปกรณ์มานะคะตรงนี้นะคะแบบจะใช้เวทมนต์ในการเสกอุปกรณ์ออกมานะคะโอเคค่ะเดี๋ยววันจะแบบเสกนะคะทุกคนเตรียมตัวดูนะคะ แบบอมลูกกุยไม่ลูกกุยเพียงนี่ทุกคนคือแบบ เนี่ยวันเสกออกมานะคะมันจะแบบพาไปดูนะคะว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะส่วนผสมมีอะไรบ้างนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะขั้นตอนแรกคือวันจะเทไอ้วิปปิ้งครีมนี้ลงไปนะคะ คือแบบเนื้อเนียนมากน่ากินมากทุกคน ที่จริงทุกคนถ้าใครมีเครื่องตีอะสามารถแบบใช้เครื่องตีได้นะคะแต่ว่า วันนั้นไม่มีทุกคน ฟองประมาณนี้นะคะทุกคนนี่ประมาณนี้นะคะแล้วเราก็จะใส่เนื้อ ครีมโอตัวนี้เข้าไปนะคะเทใส่เลยนะคะนี่ วันจะไม่เอาละเอียดขนาดนั้นเพราะวันจะแบบ แบบให้อารมณ์ในการเคี้ยวนิดนึงนะคะ แล้วก็จะคน นี่ทุกคนน่ากินปะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็นิดหน่อยนะคะ นี่นะคะหน้าตาไอติมของวันนะคะนี่ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนวันอยากจะบอกว่าตะกี้ใช่ไหมคะวันอะปิดฝาไว้แล้วไปแช่ไว้ใช่ไหมคะแล้วคือแบบมันยังไม่เซ็ตตัวคือแบบปิดฝาแล้วความเย็นมันน่าจะไม่ถึงนะคะวันก็เลยว่าเอาฝาออกแล้วก็ไปแช่ใหม่ไปแช่ฟิตใหม่นะคะตอนนี้คือแบบเซ็ตตัวแล้วนะคะนี่ก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะแบบชิมให้ดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะนี่ นี่ทุกคน อืม อร่อยทุกคน อันนี้ก็คือแบบ ที่มันทำคือไม่ค่อยหวานเท่าไหร่แบบมันๆนะหวานๆนิดหน่อยนะคะ คือแบบมันก็จะแบบเหมือนไอศครีมอะทุกคน เนี่ย อืม ใครที่แบบอยากทำนะคะ ทำได้ง่ายมาก เพราะว่า ส่วนผสมมีนิดเดียวไม่กี่อย่างทุกคนนี่ แต่แค่ว่าตอนตีอะคือเราต้องใช้แรงตีนิดนึงนะคะ วันก็ขอฝากเมนูนี้ไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน คลิปนี้วันขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ฝากด้วยนะคะ